ชาวไทยมุสลิมในจังหวัดยะลาต่างทยอยเข้าร่วมประกอบพิธีละหมาดภายในศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองยะลานะคะ เนื่องในวันฮารีรายอปอซอหรือว่าวันตรุษอีฎิ้ลฟิตรี ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1444 เป็นวันเฉลิมฉลองของพี่น้องชาวมุสลิมทั่วโลกนะคะ หลังจากได้ร่วมถือศีลอดมาตลอดระยะเวลา 1 เดือนเต็มในเดือนรอมฎอน มีชาวไทยมุสลิมกว่า 4,000 คนที่ไปร่วมพิธีละหมาดซึ่งบรรยากาศก็เรียกว่าคึกคักทีเดียวนะคะสำหรับปีนี้
นอกจากพิธีละหมาดก็ยังมีกิจกรรมประกอบด้วยการอ่านคุตบะห์หรือว่าการบรรยายธรรมเพื่อให้ผู้มาร่วมละหมาดแสดงความยินดีและขออภัยต่อกันนะครับหรือเรียกว่าการขอมาอัฟ ในสิ่งที่ได้ล่วงละเมิดครับทั้งโดยตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจก็ตามนะครับการบริจาคทานรวมไปถึงยังมีการแจกจ่ายอาหารให้กับผู้เข้าร่วมพิธีด้วยครับ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีละหมาดเรียบร้อยแล้วก็จะมีการจัดเลี้ยงอาหารกันในครอบครัวเพื่อนฝูงแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปเยี่ยมญาติพักผ่อนตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆซึ่งก็ถือว่าเป็นวันรวมญาติของพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆจะได้เดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาเพื่อที่จะเฉลิมฉลองกับครอบครัวนะครับ
ไปดูที่จังหวัดปัตตานีค่ะ ชาวไทยมุสลิมก็พาลูกหลานทยอยเดินทางไปที่กูโบโตะอายะตำบลจะบังติกออำเภอเมืองนะคะ ซึ่งเป็นสุสานบรรพบุรุษนะคะ ไปร่วมกันทำความสะอาดรอบๆหลุมฝังศพของบรรพบุรุษและญาติพี่น้อง เป็นการร่วมรำลึกถึงและแสดงความกตัญญูกับบรรพบุรุษที่ล่วงลับค่ะ